สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหอมหนุ่มเชียงตุงนะคะ วันนี้เราจะไปนานะคะ เพราะว่าฝนตกหลายวันนะคะ น้ำท่วมนานะคะ น้ำท่วมนาที่เราเกี่ยวข้าวไว้นะคะ คืนนี้เราจะไปเอานี่นะคะ ลูกโป่งลูกยางนี่นะคะ ไปขนออกจากนานะคะ โอ้ แย่เลยนะคะ ปีนี้ ทุกปีแบบไม่ท่วมแบบนี้นะคะ ปีนี้ท่วมนานะคะ น้ำมาท่วมนาเนาะ เพราะว่าฝนตกหลายวันนะคะ แล้วก็ทุนก็ยังไม่ได้คืน แล้วก็มาเสข้าวไปอีกนะคะ ก็ข้าวก็ถูกอีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะคะ คือต้องไปเอาข้าวออกจากในนานะคะ ทุนที่ลงทุนไปลำนาก็ไม่ได้คืนนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่พ่อก็จะเอาสามล้อไป เดี๋ยวน้องหนุ่มจะนั่งรถนะคะ จักรยานคู่ใจไปกับแม่นะคะ นี่นะคะ น้องหนุ่มก็มาถึงที่นาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึงนาน้องหอมหนุ่มนะคะ แล้วก็เห็นพี่ๆ เขาเกี่ยวข้าวนะคะ คือถ้าน้ำฝนตกแล้วก็มีนา มีน้ำแบบนี้อะ ต้องแบบว่าใช้คนเกี่ยวข้าวเองนะคะ ใช้เครื่องจักรไม่ได้นะคะ น้องหนุ่มจะถามพี่เขาดูนะคะว่ารายวันนี้วันละเท่าไหร่นะคะ ที่เชียงตุงนะคะ ดูว่าจะขึ้นจะลงนะคะ เมื่อก่อนนี่นะคะ เมื่อก่อนนี่วันละ 10,000 จ๊าดนะคะ วันนี้วันละเท่าไหร่ไม่รู้ เกี่ยวข้าววันนั้นก็คือ 10,000 อ่ะ 10,000 อยู่หรอ ทางงานแบบนี้ 10,000 จ๊าดนะคะ ประมาณ 200 นะคะ ประมาณ 200 บาทนะคะ 10,000 จ๊าด ก็ยังเท่าเดิมอยู่นะคะ ค่าแรงวันเชียงตุงนะคะ 10,000 จ๊าดก็ 200 บาท เริ่มลงนากันแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะทำนาปีกันแล้วนะ แต่ตอนนี้เอานารอออกก่อนนะคะ นี่ที่ยังดีนะคะ นี่น้ำไม่ท่วมเหมือนนาน้องหอมหนุ่มนะคะ จะไปดูนาน้องหอมหนุ่มก่อนว่าถ้าน้ำจะท่วมแค่ไหน แดดจังฮ้อน <laughs> จังขามอะไรตึงวันนะ <laughs> ก็ถามพี่เขาว่าทั้งวันจะทนเอาไหวไหม ไหวนะคะ นี่นะคะ ดูสิ ฝนตกเนี่ย ข้าวก็จะเสะน้ำแบบนี้หมดเลยนะคะ โอ้ย วันนี้แดดร้อนมากเลย วันปีนี้ข้าวนาเสียหายนะคะ นี่ น้ำท่วมกองข้าวหมดแล้วนะคะ เราจะเอา ลูกโป่งนะคะ แล้วก็เอาใส่ในลูกโป่งแล้วก็เราก็ดึงออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ เหนื่อยมากเลยมาถึงนาก็เหนื่อยแล้วนะคะ นี่นะคะเราก็ทำลูกโป่งแบบนี้นะคะแล้วก็ลากออกมานะคะวันนี้น้ำแห้งไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ น้ำเยอะมากเลยนะคะเราก็เตรียมลูกโป่งมานะคะ ถ้าเราจะปล่อยแช่ไว้แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะเราโกเข้าเน่า เตรียมไว้ก่อน นี่จะเอาข้างในออกมา นี่อันนี้ก็เราก็หว่านกล้าแล้วนะคะ เราจะเตรียม ไว้ทำนาปีนะคะ เอาเข้าอันนี้ออกแล้วก็เราก็ลำนาต่อนะคะ เราทำแบบนี้นะคะเราก็จะเอาต้นข้าวบางไว้เรื่อยแล้วก็ดึงออกมานะคะ เพื่อจะให้แบบว่า ไวนะคะรวดเร็วไวมากขึ้นที่เราจะขนออกมา เป็นทีละนิดทีละนิดนะคะแต่เราจะออกมาเยอะๆเลยนะคะ
บุเลียดพ่อเนี่ย
ร้อนมากเลยนะคะน้องหนุ่มต้องใส่ กรุบ อันนี้กรุบนะคะแล้วก็หมวกนะคะต้องใส่สองชั้นนะคะเพราะว่าร้อนมาก ดูบรรยากาศน้ำท่วมนาวันนี้คือแห้งไปนิดนึงแล้วนะคะ เติมลมก่อน คนทำนาเนี่ยลำบากมากเลยนะคะนี่ดูพ่อคุณพ่อกับคุณแม่ทำนาตลอดทั้งปีนี่ลำบากมากเลยแล้วก็ทุนก็ไม่ได้คืนน้ำมาท่วมไปแล้ว คนไรอยู่นี่ อีกคนไรอยู่นี่ ให้ตัวกันเนาะ น้ำท่วมต้องใช้วิธีแบบนี้นะคะ นี่ต้องเอาแบบต้นข้าวมาใส่ข้างบนที่นี่นะคะ นี่ข้าวแปะน้ำหมดเลย ร้อนก็ร้อน ข้าวน้ำก็แปะอีก ลงทุนไปตั้งเยอะ แล้วก็ข้าวก็ราคาก็ถูกนะคะ ก็น้ำมันอะไรก็แพงนะคะ เวลาเราไถนาอะไรประมาณนี้เนาะ ใช้เครื่องจักรเนี่ยน้ำมันก็แพง แต่ว่าขายข้าววันเนี้ยข้าวก็ถูกนะคะ อยู่ตามบ้านนอกนะคะ เนี่ย นาน้องหอมหนุ่มเละเลย เดินเอามาใส่ไว้ที่นี่ แล้วก็เอาขนๆ แล้วก็เอาขึ้นไว้บนเปนะคะ วนแบบว่า วนแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ แบบนี้นะคะ เริ่มจะลึงออกมาแล้วนะคะ <laughs> อุ้ย ตั้งหลังเลย ได้แล้ว เอาเลย โอ้ คุณพ่อกับคุณแม่นี่สุดยอดมากเลยนะคะ เนี่ย ลุงก็มาช่วยดู ตามไป ตามไป โอ้ ว่ากว่าจะได้ข้าวแต่ละเป๊ะนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วก็รันมาแบบทุนไม่ได้คืนอีกนี่แย่กว่าเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะ กำลังใจชาวนาเนี่ยหายไปหมดเลย ขนเข้าแล้วก็ขนออก ก็เขาไปหรอก น้องหนุ่มมาช่วยดูนะ อุ้ย ตกตรงไหน ร้อนมาก ร้อนก็ร้อน ต้องให้มันแบบบางๆ นะคะ ไม่งั้นมันไม่แห้งนะคะ นี่เสร็จแล้วก็กลับไปโคนอีก <laughs> กว่าจะเสร็จเนี่ย โอ้ ไม่ง่ายเลยเนี่ย ลุยๆ คุณพ่อสู้ๆ ว้าว ไปแล้ว ไปถึงแล้ว ไปขนข้าวออกมาอีก ถ้าเสร็จเนี่ย ตัวเนี่ย เป็นทั้งดินแล้วก็เป็นทั้งน้ำทั้งโตแน่นอนเลย อ่ะ คุณแม่ก็จะตามไปแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มาก เพราะว่าน้องหอมหนุ่มทำแบบกล้องใหญ่ๆ แบบนี้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เป็นครั้งที่สองแล้ว อันนี้รถไถในนา ถ้าแม่ไม่ช่วยดึงข้างหลังนะคะ ก็แบบว่ามันจะไม่ไหวนะคะ ขนขึ้นแล้วก็ขนลง ไปอีก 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 นี่ ถึงแล้ว นี่น้องหนุ่มจะให้ดูต้นข้าวนะคะ
มีอยู่แล้วอ่ะ ข้าวตั้งแต่ยับตั้งแต่แทงไอ้นั่น
นี่ เปะน้ำหมดเลย แม่มาจากที่เสียเขาเนี่ย นี่ขนขึ้นบนเปอีกนะคะ ว่าให้มันแห้งๆ นะคะ โอ้ ดูเม็ดข้าวแล้วสิ เสียหายหมดแล้ว นี่ลุงก็มาช่วยนะคะ ช่วยๆ กันนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหนื่อย นี่อันนี้วัดพระธาตุหนองม้า นาน้องหอมหนุ่มใกล้ๆ วัดพระธาตุหนองม้านะคะ นาคนอื่นเขานะ นาคนอื่นเขายังโชคดีนะคะ ที่น้ำไม่ท่วมแบบนาน้องหอมหนุ่มนะคะ เนี่ยยังแบบกองไว้หมดแล้วอย่างนี้นะคะ แต่นาน้องหอมหนุ่มเนี่ยดูสิ ไม่ได้กองไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เกี่ยวอย่างเร็วนะคะ น้ำก็มาแบบนี้อีก วันนี้ดีนะคะ ที่น้ำยังแห้งไปนะคะ กว่าจะได้ข้าวทีละเม็ดนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่าโอ้โห แล้วก็นาก็มาเสียหายแบบนี้อีกนะคะ ไม่รู้ว่าไม่ได้ รู้ว่าไม่ได้ทุนคืนแน่ๆ นะคะ แล้วก็ข้าวก็มาเสียอีก ขายก็ไม่ได้อีกนะคะ แล้วก็เม็ดข้าวเนี่ยมันเปะน้ำหมดเลยนะคะ หรือว่าข้าวไม่สวยเนี่ยเขาก็ไม่รับซื้อนะคะ เราก็จะเก็บไว้กินนะคะ อันที่มันเปะน้ำนะคะ อันที่มันไม่เปะน้ำเราก็จะขายนะคะ จะขายดูนิดนึงนะคะ ถ้าเราไม่ขายเราก็ไม่มีตังค์นะคะ แล้วก็ทุนที่เราลงทุนไปเนี่ย ข้าวเปะแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ราคาเนาะ ก็เราก็ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ทุนคืนเนาะ ก็ปีนี้ข้าวนาน้องหอมหนุ่มเนี่ยเสียหายนะคะ เมื่อวานเนี่ยน้ำเนี่ยเต็มในนาเลย แม่เนี่ย โอ้โห ใจไม่ดีเลยนะคะ ก็ลงทุนไปตั้งนั้นตั้งเยอะนะคะ <clears throat> น้ำมันแพงอะไรก็แพงนะคะ ปุ๋ยอะไรก็แพงหมดเลยนะคะ ราคาขึ้นนะคะ ถ้าของที่ไทยขึ้น ที่เชียงตุงก็ขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะคะ เพราะว่าเอามาจากไกลนะคะ แล้วก็เสียภาษีอะไรอีกนะคะ เขาก็ขึ้นแบบนี้นะคะ โอ้ น้ำมันที่เชียงตุงนี่สุดยอดนะคะ ขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเกี่ยวข้าวนะคะ เราก็ทำคนเดียวไม่ไหวเนาะ เราก็จ้างคนมาเกี่ยวข้าวอีกนะคะ แล้วก็ค่าจ้างค่าอะไร แล้วก็ค่าเลี้ยงกับข้าวอีกนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ไม่คิดว่าฝนจะมานะคะ แล้วก็ฝนก็ตกนะคะ แล้วก็ข้าวเราก็เปียกน้ำก็เสียหายแบบที่อย่างที่พี่ๆ FC เห็นนะคะ โอ้ ทำนาก็ว่าเหนื่อยแล้วนะคะ มาเห็นข้าวแบบเสียแบบนี้อีก แล้วก็น้ำก็ท่วมข้าวแบบนี้อีก ยิ่งแบบว่ากำลังใจยิ่งจะหายไปเลยนะคะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ เพราะว่าวิถีชีวิตคนชาวนาเชียงตุงของเรานะคะ ถ้าไม่ทำนาก็ไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าขายของก็ถ้ามีงานก็เราก็ไปขายนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปขายทุกวันเนาะ เพราะว่าขายไม่ได้นะคะ <laughs> ถ้าว่าแบบว่าถ้าไม่มีงานอะไรเนาะ ถ้าขายของก็ทำนาเนี่ย ทำนาหลงนารอนาปีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ และก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุง และก็ครอบครัวด้วยนะคะ โอ้ ไม่เห็นนานแล้วตกใจเลย ข้าวเปียกน้ำหมดเลย เฉะไปหมดเลยนะคะ